เยอะมาก ทั้งยุงทั้งแมลง เดี๋ยวเราจะทำความสะอาดกันนะคะ
มีสีเขียวด้วย สีเขียวสองอั
เปิดออกเลยทีเนี้ยให้เราดึงออก
น
เปิดออก หมุนดูก่อน หมุนก่อน เออ
แม่หมุนไม่ได้ โอเค
หมุนไปข้างไหน
ไม่รู้
เดี๋ยวนะ
Good, good.
เราทำความสะอาดเลยอู้แมลงเยอะมาก แมลงทุกชนิดเลย มาติดกับดักนะคะ นี่ซื้อมา นี่ชาลอตทำความสะอาด เขามีแปรงให้ด้วยนะ ราคาไม่แพงด้วย โอ้ชาลอตทำความสะอาดเร็วๆ ยุงมันมาแล้ว เดี๋ยวเราจะเอาไปดักมันต่อ อันนี้คือเราถอดปลั๊กมานะคะ ถอดปลั๊กแล้วก็ถอดฝาครอบออก เราสามารถทำความสะอาดได้ ถ้าเราจะเอาไปไอ้นั่นยุงหรือว่าแมลงอีก แล้วก็
Need to take off.
เออ
Oh.
เออเห็นไหมเต็มเลย เราไม่ต้องใช้ไม้ตียุงไปวิ่งไล่มันแล้ว มันมาติดกับดักเองเลย มาแล้วก็ช็อตตัวเองตายเอง ยุงเยอะนะ